สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคน นะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาฟันธงตัวเลขในตำแหน่งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ใครที่กำลังมองหาตัวเลขที่จะเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มีปากกากระดาษจดไปได้เลยนะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้นะครับ เลขเจ็ด เลขแปดและก็เลขสี่นั่นเอง นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้ติดไว้นะครับเลขเจ็ดเลขแปดเลขสี่นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับผม ทีนี้ใครชอบคิดใครชอบคำนวณห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเลขเจ็ดเลขแปดเลขสี่คิดกันยังไง นะครับจะได้มั่นใจนะครับเวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับสูตรนี้ถ้าใครคิดถูกต้องนะครับ หนึ่งปีไม่เคยผิดสักงวดเลย นะครับหนึ่งปีไม่เคยผิดนะครับ วิธีการคิดง่ายมาก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ผมจะทำจากวันที่สิบหกเมษายนนะครับคืองวดที่เพิ่งออกไปคือเก้าหนึ่งเก้านั่นเอง นะครับตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้ตรงนี้นี่คือจุดที่เราต้องคำนวณนะครับมีแค่สี่จุดเท่านั้นเองนะครับใครบวกเลขเป็นทำได้เลยนะครับ แต่ต้องเรียงตัวเลขให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้า ครั้งหนึ่งครั้งสองห้ามสลับกันนะครับเลขท้ายก็เช่นกันครั้งหนึ่งครั้งสองห้ามสลับกันนะครับ เวลาบวกกันนะครับหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาล หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนะครับสี่จุดนี้รวมแต้มกัน นะครับ อย่างเช่นห้าบวกแปดจะได้สิบสามนะครับไม่มีตัวทดนะครับสิบสามเอาเลขสาม สามบวกเก้าได้สิบสองก็คือสอง สองบวกห้าจะได้เจ็ด ก็คือได้ตัวนี้นั่นเอง นะครับ ฟังดีๆนะครับหลังจากได้เจ็ดแล้วนะครับให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มจะได้แปด นะครับเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับจะได้แปด นะครับเสร็จแล้วตัวที่สองนะครับให้เพิ่มไปหกแต้ม จะได้สิบสี่คือเลขสี่นั่นเอง นี่คือวิธีการเพิ่มแต้ม มีเวลาว่างลองไปทำดูนะครับสูตรนี้นะครับถ้าคิดถูกต้องหนึ่งปีไม่เคยผิดสักงวดเลยนะครับ แล้ววันที่สองพฤษภาก็จะได้ตัวนี้แหละเจ็ด แปด สี่นั่นเอง นี่คือของฝากในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับในตำแหน่งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับผม เรารู้เลขเด่นนะครับทีนี้เรามาดูการจับคู่กัน นะครับ เรามาดูสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับในการจับคู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยว่าทำกันยังไงนะครับ ใครชอบคิดใครชอบคำนวณนะครับลองฝึกคิดไปพร้อมๆกัน นะครับ แล้วท้ายคลิปนะครับผมจะฟันธงให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมจะเริ่มทำให้ดูนะครับ จากวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับงวดนั้นออกมา แปดหกเจ็ด นั่นเอง ใครที่ดูเป็นประจำนะครับคงจำเทคนิคการตั้งตัวเลขได้นะครับ เราใช้ปีพศมาตั้งทำ ปีพศนะครับสองห้าหกห้าแต่เราเลือกเฉพาะสามตัวข้างหลังนะครับคือห้าหกห้ามาตั้งแบบนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับจะตั้งเหมือนกันหมด นะครับทีนี้จุดที่เราต้องจำในการคำนวณนะครับดูดีๆนะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อน หลักร้อยจุดแรกนะครับไปดูที่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง นะครับ จุดที่สองไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าไปบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายตรงนี้ นี่คือการคำนวณหลักร้อยนะครับเราใช้จุดนี้ตลอดนะครับจำให้ดีนะครับ หลังจากสองพฤษภาออกไปแล้วเราไปนั่งทำเองได้ นะครับ หลักสิบนะครับวงไปที่หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเองตรงนี้รวมแต้มกัน นี่คือหลักสิบนะครับ ไปดูหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้นะครับให้วงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า อันนี้บวกกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับไปดูที่หลักร้อยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้บวกตัวเองเข้าไป ดูดีๆนะครับอย่าสับสนนะครับตัวนี้บวกกันคือจุดแรกแล้วตัวนี้ต้องบวกตัวเองเข้าไปนะครับวิธีการตั้งตัวเลข เลขเจ็ดตัวนี้มาตั้ง นะครับแปดบวกแปดได้สิบหกมาตั้ง เลขแปดตัวนี้มาตั้ง เก้าบวกเก้า สิบแปดมาตั้งตัวนี้ นะครับไปดูหลักหน่วยบ้างนะครับเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดคือหนึ่งมาตั้งแล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดตัวนี้บวกตัวเองนะครับได้สิบสี่มาตั้งตัวนี้ นี่คือการตั้งตัวเลข เสร็จสับเรียบร้อยวิธีการบวกเลขนะครับให้บวกลงมานะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง หกบวกหกได้สิบสอง สองบวกสองจะได้สี่ หลังจากได้สี่แล้วนะครับให้เราเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มจะได้ห้า จะได้หก ได้เจ็ดและก็ได้แปดแบบนี้ หลักร้อยจะมีห้าตัวนะครับหลักสิบก็เช่นกันนะครับบวกเหมือนกันแบบนี้ ได้สามตัวนี้บวกกันได้สี่ บวกกันได้เจ็ดนะครับ เจ็ดเพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งมีทั้งหมดห้าตัวเช่นกันนะครับ ส่วนวิธีคิดหลักหน่วยนะครับบวกเหมือนกันนะครับแต่จะมีมากกว่าตัวหนึ่งจะเป็นแบบนี้ หนึ่งบวกห้าได้หก สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ ตรงนี้บวกกันได้หกนะครับเพิ่มเป็นเจ็ด เพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับ แบบนี้ เลขทั้งหมดนะครับหลักร้อยมีห้าตัวนะครับหลักสิบมีห้าตัวหลักหน่วยมีทั้งหมดหกตัวนะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่กัน ถ้าเราจับคู่กันนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับห้าตัวกับหกตัวจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ นะครับได้ทั้งหมดสามสิบคู่ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมดนะครับเพราะว่าสามสิบคู่เนี่ยถ้าเกิดเราไปคูณหลักร้อยห้าตัวเนี่ย จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบชุดมันเยอะมาก เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อน ให้เหลือสิบห้าคู่ วิธีการตัดนะครับเราจะไปตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับเพราะว่ามีทั้งหมดหกตัวนะครับ ให้ดูที่ปากกาสีแดงนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็ ครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง สามจุดนี้นะครับจำให้ดีนะครับนี่คือวิธีตัดของหลักหน่วยนั่นเองนะครับเก้าบวกเก้าบวกเก้านะครับ ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับ เรานำไปวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับ บวกสามจุดนี้นะครับวิธีตัดหลักหน่วยนะครับแล้วบวกคู่ของมัน เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง หลังจากได้สองแล้วนะครับให้ทุกคนไปดูที่หลักหน่วยว่าตัวไหนบ้างที่มันเป็นเลขคู่เหมือนเลขสองแล้วก็วงไว้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นะครับ จากทั้งหมดสามสิบเวลาจับคู่ก็จะเป็นสิบห้าคู่ แต่สิบห้าคู่นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดได้นะครับอันนี้คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้าง หลักร้อยงวดนี้บวกกันได้หกมาวางตัวนี้ นะครับหลักสิบบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่งมาวางตัวนี้ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับหนึ่งตัวแทนหกนะครับคำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับ ผลบวกของห้าเขาเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ อย่างหนึ่งบวกห้าเนี่ย จะได้หก หกบวกห้าก็จะได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ หนึ่งบวกห้าได้หกตัวแทนก็คือเลขหนึ่งก็คือผลบวกของห้านั่นเอง นะครับหวังว่าคงพอเข้าใจนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยวิธีการตัดตัวเลขนะครับ วิธีการตัดตัวเลขเราก็นำตัวนี้นะครับ ไปคัดตัวนี้ออก หมายถึงว่าเลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับ แบบนี้จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับฟันธงในตำแหน่งหลักร้อยตรงนี้ นะครับหลักสิบก็เช่นกันนะครับจะมีตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ เลขหนึ่ง เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็นำเลขที่เราฟันธงไว้นะครับหก หนึ่งไปจับคู่กับเลขหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลข หก หนึ่งแล้วก็หก หก หนึ่งแล้วก็แปด หก หนึ่งแล้วก็ศูนย์แบบนี้ ก็คือหลักหน่วยที่เราเลือกไว้แปด หก แปด ศูนย์นั่นเองแบบนี้ เห็นไหมครับทั้งหมดมีสามสิบคู่นะครับ จากสามสิบเหลือสิบห้าจากสิบห้าเหลือแค่สามชุดใครมีทุนน้อยก็สามารถไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับเราคิดจากวันที่ สิบหกมีนาก็ไปออกวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับเลขที่ออกคือหกหนึ่งแปดนั่นเอง ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับที่ออกตรงกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับงวดถัดไปเวลาจะทำอีกนะครับไม่ยากนะครับเราก็แค่ไปจดข้อมูลให้ถูกต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองนะครับย้ำนะครับตรงนี้ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับแบบนี้ ปีพศเหมือนเดิมนะครับมาตั้ง หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ จุดก็ใช้จุดเดิมในการคำนวณนะครับ ฝั่งหลักร้อยไปดูหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่สอง เลขหน้าหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายบวกกัน แบบนี้ นะครับ การคำนวณนะครับทุกจุดต้องใช้จุดเดิมนะครับแต่ตัวเลขจะไม่เหมือนเดิมนะครับในแต่ละงวดนะครับเลขจะออกไม่ซ้ำกันนะครับ ไปดูที่หลักสิบบ้างนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยหลักหน่วยนะครับ ของเลขเลขท้ายครั้งที่หนึ่งบวกกันตรงนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าบวกกัน จุดต่อไปนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองตัวนี้อย่าลืมนะครับสำคัญมากนะครับให้บวกตัวเองเข้าไป นะครับให้บวกตัวเองเข้าไปนะครับเลขแปดมาตั้ง นะครับเลขเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกมาตั้ง เลขหกมาตั้งแบบนี้ ห้าบวกแปด สิบสามก็นำมาตั้ง นะครับเก้าบวกสามได้สิบสองตรงนี้แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับบวกตัวของมันเองเข้าไป นะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับวิธีการคำนวณนะครับเพราะว่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ ไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับเราถูกได้หนึ่งในพันนะครับ ไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใครชอบคิดใครชอบคำนวณนะครับชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสนใจอยากเรียนรู้สูตรนะครับเดี๋ยวผมจัดส่งไปให้นะครับเดี๋ยวจะวงตำแหน่งไว้ทุกจุดเลยว่าตัวไหนบวกกันบ้าง มีเวลาว่างไปนั่งคิดเองทำเองแล้วก็ หลังจากสองพฤษภาไปแล้วนะครับ ก็เราไปทำในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกพฤษภาได้ นะครับ แปดบวกห้าได้สิบสามเราก็ตั้งหกบวกหกได้สิบสอง บวกกันได้ห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าหลักร้อยหลักสิบมีห้าตัวเหมือนกันนะครับแบบนี้ ได้เก้าตัวนี้ได้สิบก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับได้เจ็ด ตรงนี้บวกกันได้สอง บวกกันได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง ได้สอง ได้สามแล้วก็ได้สี่นะครับมีทั้งหมดหกตัวนะครับหลักหน่วยนะครับ จะมากกว่าหลักร้อยกับหลักสิบตัวหนึ่งนะครับ เวลาจับคู่ก็จะได้สามสิบคู่ นะครับเราจะตัดให้เหลือแค่สิบห้าคู่ก่อนอันดับแรกนะครับเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็วงไปที่หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยหลักหน่วยนะครับ ครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเองสามจุดนี้รวมแต้มกันเหมือนเดิมนะครับสามบวกห้าได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหกมาตั้งในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน สิบเอ็ด ก็คือหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องวงไปที่เลขคี่นะครับเพราะว่าเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นั่นเองเลขเก้าเลขหนึ่งและก็เลขสามนั่นเอง เวลาจับคู่ก็จะได้สิบห้าคู่ นะครับ ทีนี้สิบห้าคู่เราตัดให้เหลือแค่สามชุดกันยังไงนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้าง หลักร้อยบวกกันได้เก้านะครับเลขตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับ ไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับว่าตัวนี้คิดกันยังไงนะครับหลักสิบบวกกันได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งตั้ง แล้วเราก็บวกคู่ของมันเช่นเดิมนะครับบวกกันได้สิบสี่ก็คือสี่ สี่ตัวแทนเป็นเลขเก้านะครับอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับผลบวกของห้าก็เรียกว่าตัวแทนเลข ได้หกตัวแทนก็ต้องเป็นเลขหนึ่งแบบนี้ นะครับ วิธีการเลือกก็เหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิมนะครับเรานำตัวนี้ไปคัดตัวนี้ออกนะครับเลือกตัวที่ ชนกันแบบนี้นะครับเอามาตั้งเป็นหลักร้อยฟันธงนะครับ เลือกตัวที่ชนกันแบบนี้ หรือว่ามาพร้อมกันนั่นเองนะครับตั้งเป็นหลักสิบแบบนี้ นำมาจับคู่กันหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับชุดแรกก็จะเป็นเลขเก้า เลขหนึ่งและก็เลขเก้าคือตัวนี้ เก้า หนึ่งและก็หนึ่งก็ตัวที่สองนะครับ เก้า หนึ่งแล้วก็สามแบบนี้ เห็นไหมครับเลขทั้งหมดจากสามสิบก็จะเหลือสิบห้าจากสิบห้าก็เหลือแค่สามชุดแบบนี้ นะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเราคำนวณออกวันที่สิบหกเมษายนนะครับเก้าหนึ่งเก้า เลขจะเบิ้ล หรือจะหามนะครับเราจะไปตัดทิ้งนะครับมีแค่สามชุดเท่านั้นเอง ก็มีอยู่ชุดหนึ่งที่ออกตรงกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับนี่คือผลงานนะครับกับสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่เราเห็นนะครับเราสามารถคิดแล้วก็พิสูจน์ด้วยตนเองได้นะครับเพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนแบบนี้ ที่ผมได้วงตำแหน่งไว้ให้นะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญมากนะครับ แต่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ จุดนี้กับจุดนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าตัดเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ นะครับเราต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้องนะครับ เราไม่ได้มายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นอยากทำเป็นนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับส่งสูตรไปให้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก ห้า แปด สอง สี่ นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับทักทายมาปรึกษากันได้ หรือถ้าสะดวกโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกัน นะครับ เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้สำคัญมากมีที่ไปที่มานะครับสูตรที่ส่งไปให้จะเป็นแบบนี้แหละ หลักร้อยจะวงให้ตัวนี้ตัวนี้อย่างนี้ หลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ แต่จะมีเสริมไปก็คือตัวนี้ ว่ามีตัวไหนบ้างที่บวกกันมาใส่ตรงนี้ได้ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นสรุปเลขก็จะได้แค่สามชุดแบบนี้ทุกงวด นะครับผม เรามาดูงวดหน้ากันดีกว่านะครับมาดูงวดวันที่ สองพฤษภานะครับเพราะว่าเราคิดจากงวดวันที่สิบหกเมษายนงวดที่เพิ่งออกไปเก้าหนึ่งเก้า ทำให้ดูก่อนออกนะครับ แต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับ วงไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่สองหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้ากับเลขท้ายบวกกัน ใช้จุดเดิมตลอดนะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยและก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายบวกกัน นะครับไปดูหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขหน้า แล้วตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเวลาไปทำเองงวดถัดไปนะครับต้องบวกตัวเองเข้าไป นะครับ เก้ามาตั้ง ตรงนี้แปดบวกศูนย์ได้แปดมาตั้ง เก้ามาตั้ง สี่บวกสามได้เจ็ดก็มาตั้ง นะครับ สามบวกห้าได้แปด ตรงนี้ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่บวกแต้มลงมานะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกสี่ได้แปด เป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนะครับ นี่คือหลักร้อยงวดวันที่สองพฤษภาคมนั่นเองนะครับยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับจดเอาไว้ดูนะครับ แล้วมาดูผลว่าวันที่สองพฤษภาจะออกได้จริงหรือไม่นะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งหลักสิบก็เช่นกันนะครับจดเอาไว้นะครับ แปดบวกห้าได้สิบสามนะครับตรงนี้บวกกันได้หก ตรงนี้บวกกันได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แบบนี้ นี่คือหลักร้อยนี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วยนะครับวันที่สองพฤษภาคมนั่นเองนะครับ จดไว้ดูได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเลือกทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทั้งหมดมีสามสิบคู่ เฉพาะหลักหน่วยหลักสิบนะครับหลักสิบหลักหน่วยจับคู่กันนะครับสามสิบคู่เดี๋ยวจะตัดให้เหลือแค่สิบห้าคู่ให้นะครับ วงไปที่เดิมนะครับหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้านะครับแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง สามจุดนี้นะครับสองบวกสี่บวกสามได้เท่ากับเลข เก้านั่นเอง นะครับมาวางในตำแหน่งสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็บวกคู่ของมัน เก้าบวกห้าได้สิบสี่ เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับ ถ้าตามสูตรแล้วนะครับ หลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่นะครับ ทีนี้เลขคู่มีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด แต่เราจะเลือกเฉพาะตัวที่มากับสูตรนะครับก็คือตัวนี้ ศู ศูนย์ สอง แล้วก็สี่ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้แหละ นะครับเวลาจับคู่ก็จะได้สิบห้าคู่ แล้วบางคนก็จับคู่ไม่เป็นนะครับสิบห้าคู่นะครับผมจับคู่ให้เป็นตัวอย่างให้นะครับ หลักร้อยนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแบบนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับให้ตั้งแบบนี้นะครับวิธีการจับคู่สิบห้าคู่แล้วก็หลักหน่วยศูนย์ สอง สี่ที่เราเลือกไว้ก็ตั้งไว้ข้างหลังแบบนี้ นี่คือเลขโครงสร้างสิบห้าคู่นะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคม นะครับสองพฤษภาคมนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับ หกห้า สิบห้าคู่ ถ้าใครไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ก็ลองพิจารณาได้เลย นะครับโครงสร้างตัวนี้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเลขสามชุดเป็นตัวไหนนะครับ เราต้องรู้จุดนี้ และจุดนี้นะครับ นี่คือจุดสำคัญนะครับ รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเราจะส่งสูตรไปให้คิดเองทำเองนะครับเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยตรงนี้ได้ นะครับผมก็อย่างที่บอกไว้นะครับเราไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก ห้า แปด สอง สี่ นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง ติดต่อสอบถามระเบียบการได้นะครับถ้าจะอยากเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับผม หลักร้อยตัดแล้วก็จะเหลือแค่ตัวเดียวหลักสิบก็จะเหลือตัวเดียวนะครับเลขก็จะมีสามคู่ภายในนี้ นะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่สองพฤษภานะครับเลขกลุ่มนี้จะออกต่อเนื่องอีกได้หรือไม่นะครับผม ห้ามนำข้อมูลเหล่านี้ไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณนะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับสูตรดีสูตรเด็ดผมมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ แล้วก็สำคัญนะครับขอให้โชคดีนะครับถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ